กำลังดื้อเลยนี่กำลังแบบเป็นเด็กดื้อเลยนี่ ทั้งหมดเท่าไหร่7 ตัว วันนี้รับอาจารย์รับถังอาจารย์อยู่ พอดีไปอยู่หน้าร้านที่เขา จับมาเนาะ ก็สบตา <laughs> สบตาก็ เอาไป เดี๋ยวจะเอาไปอยู่กับอาจารย์ เอาไปอยู่กับพระ แล้วก็จะได้ไม่ดื้อออกมา ให้เขาจับอีกนั่นแหละ กินข้าวก้นบาตรน่ะ ฟังอาจารย์สวดมนต์เนี่ย ฟังอาจารย์ทำวัดเช้าเย็นเนี่ย ดีนะ ไม่ต้องออกมาดื้ออีก จะได้บุญได้กุศลไป เกิดชาติหน้าประการใดก็ จะได้อยู่ในมันที่มันสถานะที่มันดีกว่านี้เนาะ ได้ฟัง ก็สวดมนต์อาจารย์สวดมนต์พระสวดมนต์เป็นมงคลกับชีวิต นี่แหละเดี๋ยวจะพาไปอยู่ในที่ดีๆ โอ้ยรุ่นกำลังดื้อเลยเนี่ย7 ตัวนะเนี่ยวันนี้7 ตัว สบตามาก็สบตาไป นี่ ดูนี่ นี่ไอ้ดื้อนี่ก็ดื้อนี่นี่ก็ดื้อนี่ ไวขนาดนี้แหละนี่ อย่าไปอะไร ทำไม ฮะ ทำไม สงสัยอะไร แอะ ยังไม่ฟังอีก นี่ จะพาพี่เขาไปปล่อยเนี่ย จะไปอยู่ด้วยไหมล่ะ ไปไหม ไปอยู่กับพี่เขาไหมนู่นไปอยู่กับอาจารย์อยู่วัดไปไหม นี่ดูความดื้อเนี่ยดื้อเจอดื้อนี่นี่นี่ดื้อเจอดื้อนี่ฮะ ยัง นี่ ไข่กำลังเป็นเม็ดเลยกำลังดื้อเหมือนกันนี่ นี่เดี๋ยวก็พาอากงอาม่าไปปล่อยด้วยวันนี้ไอ้แสบไปโรงเรียนก็ไม่ได้ไป อาม่าก็ ช่วงนี้ก็ เจ็บไข้ไม่สบายก็จะได้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยให้มันดีขึ้น เด้อ ไปปล่อยก็อำนวยอวยพรให้อาม่าแข็งแรงอากงแข็งแรงครอบครัวอยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขเด้อ อีกแป๊บนึงก่อนรออาม่าแต่งตัว <laughs> เดี๋ยวแต่งตัวเสร็จงามๆเดี๋ยวจะพาไปปล่อยเด้อ โอเค